จิตใจ กายจิต ร่างกายก็คือรูปร่างเรา รูปร่างเรานี่แหละ มีมือ มีแขน มีขา นี่กาย ใจ จิต จิตใจก็อาศัยร่างอยู่ อาศัยร่างอยู่ จิตกับกายเนี่ยอยู่ด้วยกัน ร่างกายนี่เป็นบ้าน ใจเป็นเจ้า อาศัยละบ้านอยู่ อาศัยร่างอยู่ หรือเปรียบเทียบร่างกายเนี่ยเป็นเรือสำเภามาค้าขาย เจ้าของพ่อค้าก็คือใจ เรือสำเภาเนี่ยก็มาค้าขาย แล้วก็มาหากำไร ถ้าเราอยู่ทุนก็ได้เกิดเป็นคน อยู่ทุน ถ้ามีกำไรก็ไปอยู่สวรรค์ ถ้ามีกำไรมากขึ้นก็ไปอยู่พรหม ถ้ามีกำไรมากสูงสุดก็ไปสู่พระนิพพาน นี่ที่เรามาค้าขาย ร่างกายเราก็เป็นธาตุสี่ พอสลายออกไปก็กลับไปเป็นธรรมชาติ คือธาตุน้ำ ธาตุดิน ธาตุไฟ ธาตุลม อากาศธาตุ วิญญาณธาตุ วิญญาณธาตุก็จิตใจ แต่จิตใจนี่จะตายไม่เป็น ตายไม่เป็น ออกจากร่างนี้ก็ไปสู่ร่างใหม่ ก็ตามแรงบุญแรงกรรมเรานั่นแหละ ถ้าเราทำบาปก็ไปตกนรกเปรตอสุรกาย ถ้าเราทำบุญก็ได้ไปเกิดเป็นคนหรือเกิดเป็นเทวดานางฟ้า ถ้ามีบุญกุศลมากขึ้นก็ไปอยู่พรหม ถ้าได้บุญมากขึ้นสูงสุดก็ไปสู่พระนิพพาน นี่คือสภาพจิตใจ จะไปสู่พระนิพพานก็ไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดอีก ไม่ต้องมาค้าขายอีก สองอย่างก็ต้องอยู่คู่กันไป ตอนที่เราบำเพ็ญบารมี บำเพ็ญอาศัยเอาร่างกายกราบไหว้ ประพฤติปฏิบัตินั่งสมาธิเดินจงกรม สร้างประโยชน์อาศัยร่างกาย จะมีแต่จิตสร้างประโยชน์ไม่ได้ อย่างคนตายเนี่ยเขาว่าจิตใจออกจากร่างจะไปสร้างบุญกุศลอีกก็ไม่ได้ แต่ต้องอาศัยร่างของมนุษย์นะ อาศัยร่างกาย เพราะฉะนั้นเราก็พิจารณากายในกาย ไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่บุคคลตัวตนเราเขา สักว่าเป็นธาตุเท่านั้น พิจารณาจิตในจิต จิตเป็นบุญ จิตเป็นบาป จิตอยู่เฉยๆ จิตเราหมดกิเลสแค่ไหน จิตเรามีบุญแค่ไหน เราก็พิจารณาจิตในจิต มีจิตในจิตอีกนะ จิตลึกๆ อีก เพราะนั้นก็นั่งภาวนา เราก็จะเห็นสุขเห็นทุกข์ ก็จะเห็นอยู่ที่ตัวเรานี่แหละ นั่งดู แต่ร่างกายมันมองไม่เห็นหรอกทุกข์สุขนะ มันมีแต่ทุกข์ ทุกข์เพราะร้อนเพราะหนาว ทุกข์เพราะหิว ก็ต้องอาศัยอาหารร่างกาย ใจก็ต้องอาศัยบุญกุศลหล่อเลี้ยงจิตใจ พอสองอย่างนี้แยกทางกันก็ไปใครไปมัน ร่างกายธาตุสี่ก็ไปใครไปมัน จิตใจเราก็ไปอีกตามแรงบุญ ตามแรงบุญแรงกุศลที่เราสร้างเราสมอบรมมา